ก็จงพราวพราวพราวสักคราวมันดังดวงดาวที่สงครา พราวพราวพราว
วันนี้นะคะก็จะพาคุณผู้ชมแล้วก็พี่ตั๊กแล้วก็นุ่นเนี่ยไปเจอกับคนไทยคนหนึ่ง
อืม
ที่อังกฤษ
อืม
นะคะต้องบอกเป็นความภูมิใจมากเพราะว่าคนนี้เนี่ยประสบความสำเร็จมากๆในฐานะ
อืม
costume designer
อืม
แต่ต้องบอกว่า go inter ไปแล้วนะคะ ไปทำหนัง
อ่ะ
หลายเรื่องมากๆที่อยู่ที่เมืองนอกไปเจอเขากันดีกว่าค่ะ
ฮะ
Have you met Miss Jones? Someone said as we shook hands.
ต้องบอกว่า Proud ช่วง Around the World นะคะในวันนี้นี่เต็มไปด้วยความภูมิใจ แล้วก็อยากจะนำเสนอกับคนไทยทุกคนกับคุณคนนี้ค่ะ คุณลุฟอุตมะนะคะ ซึ่งคุณลุฟอุตมะเนี่ยนะคะเป็น costume designer ที่ประสบความสำเร็จมากๆต้องบอกว่า ต้องคุยกันอะเพราะเรื่องราวมันเยอะมากเลยยังไงขอสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณป้อนสวัสดีครับ
Once I lost my breath and all at once was scared to
อ่านประวัติของคุณลุฟนี่เนี่ยแบบว่าตอนที่เกริ่นมาตอนแรกความภูมิใจมาเต็มเปี่ยมของความเป็นคนไทยที่ประสบความสำเร็จเป็น
ครับ ครับผม ใช่ครับ
costume designer ซึ่งทำหนังมาหลายเรื่องมาก
ใช่ครับ
ได้มีโอกาสทำหนังเรื่องอะไรบ้าง
โอ้ยหนังเรื่องแรกเลยนะฮะหนังเรื่องแรกนี่เป็นหนังของประเทศอังกฤษซึ่งเขาไปถ่ายที่เมืองไทย
อืม
แล้วก็ผมทำหนังเรื่องอเล็กซานเดอร์ ซึ่งเป็นหนังที่ไปถ่ายที่เมืองไทยแล้วก็โมร็อกโกเรื่องนั้นก็สนุก
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ทำที่เมืองไทยก็ผมทำ Bridget Jones Diary
อ่าฮะ
ภาค2ที่เมืองไทย แล้วก็ทำเรื่องไปทำหลายเรื่องต้องซีมมาดูแล้วนะคุณเปิ้ล
มันเห็นแล้วล่ะ <laughs> เยอะมากเยอะมาก
<laughs> ใช่ฮะ
ได้ข่าวมาว่าหลังจากที่คุณลุฟทำหนังเรื่อง Bridget Jones เสร็จเนี่ย
ครับ
มีหนังเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นหนังใหญ่มากมาจีบให้ไปทำแต่ว่าไม่ยอมไปทำ
เล่นตัว
เล่นตัวนิดนึงหนังเรื่องนี้ก็คือ
<laughs> แฮร์รี่พอตเตอร์
แต่ไม่ทำ
เขาขอให้ผมเนี่ยเข้าไปทำแค่ส่วนเดียวซึ่งแบบเป็นเด็กผู้หญิงฝาแฝด
ค่ะ
แล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยเราน่าจะทำได้มากกว่านั้น
อืม
ผมก็เลยปฏิเสธแฮร์รี่พอตเตอร์ไป
เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ
จริงๆเพราะผมก็เลยแล้วผมก็เลยไปทำหนังอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นหนังพีเรียดเป็นหนังเกี่ยวกับฟุตบอลอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันท้าทายมากกว่าเพราะผมได้เป็นแบบ
ค่ะ
assistant designer
ค่ะ
แล้วผมได้ทำเสื้อผ้าแบบ500-600 ชุดดีกว่าทำเสื้อผ้า10 ชุดอะไรเงี้ยผมรู้สึกผมเคยทำหนังแต่1 ล้านปอนด์จนถึง300 ล้านปอนด์
โอ้ my god
แต่ว่า costume เนี่ยจะได้แค่1%
เอ้าเหรอคะ
จริง
โหดมาก
เงินทั้งหมดอ่ะครึ่งหนึ่งไปอยู่ที่นักแสดง
อ๋อ สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ใช่เออจริงจริงจริง
<laughs> สวัสดีครับ <laughs> จริงจริงจริง ใช่ฮะ
อันนี้เป็นอีกความภูมิใจนะคะ เพราะว่าเปิ้ลแอบทำการบ้านมาว่าคุณลูฟเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นชื่อของคุณลูฟเลย
ครับผม
ที่ได้เข้าไปนอมินี ในรางวัลเอมมี่อวอร์ดปี 2009
ผมอะได้เป็น assistant costume designer เป็นผู้ช่วย costume designer หนังเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วก็มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับซัดดัมฮุสเซนนะครับเป็นเรื่องของชีวประวัติของซัดดัมเลยนะครับคุณเปิ้ลตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมมารู้เรื่อง
ค่ะ นี่รู้จักซัดดัม
รู้จักมาก
ตั้งแต่เดี๋ยวนะต้องรู้จักตั้งแต่เกิดเลยไหมเนี่ย
รู้จักมาก no ครับไม่ต้องไม่ต้อง
เพราะบางทีมัน
เราก็ทำ research เหมือนกันแต่ว่าผมมาทำเสื้อผ้าผมจะทำเสื้อผ้าผู้ชายของเรื่องนี้แล้วผมก็ทำเสื้อผ้าเป็นพวกทหารของอิรัก
ค่ะ
ซึ่งมันค่อนข้างจะเยอะมากแต่ว่ามันค่อนข้างจะมีข้อมูลเยอะเหมือนกัน
อือฮึ
ดังนั้นเราพยายามทำ research นะฮะแล้วก็รู้สึกมันสนุกคุณเปิ้ลสนุกมากๆ
อืม ถ้าเกิดว่าใครก็มาเห็นเราเนี่ยเขาเห็นเสน่ห์ของความเป็นคนไทยที่มีความสามารถอย่างนี้ยังไงอ่ะ
ผมว่าคนขยันคุณเปิ้ล
อืม
เขาสั่งหนึ่งเราทำสิ
อ่า
จริงๆแล้วคนไทยเป็นคนขยันคุณเปิ้ลแล้วเวลาผมทำงานเนี่ย เพื่อนๆจะชอบที่อังกฤษแล้วก็เจ้านายก็จะชอบเพราะว่าเราขยันไงคุณเปิ้ลแล้วหนึ่งอีกเสน่ห์ของคนไทยคือคนไทยเป็นคนที่มีความนอบน้อมถ่อมตน
อือฮึ
ที่คือฝรั่งเนี่ยอันนี้จุดคำต่างไงคุณเปิ้ล
แต่วันนี้นี่คุณลุฟได้มาตัวเปล่า มีชุดมาให้เปิ้ลลองด้วย
ใช่คุณเปิ้ลถูกใช่
นี่แหละนี่แหละคือกิมมิคนี่คือความ Exclusive ของ Proud Around the World นะคะ
ใช่ใช่
แต่ว่าคุณผู้ชมต้องจับตามองนะเพราะหลังเรื่องนี้คุณลุฟบอกไม่ได้ อันนี้เป็น
ไม่ได้เลย
เราเซ็นไว้เรียบร้อยแล้วไม่สามารถนะคะ
ใช่ครับไม่ได้เลย
ลองลุ้นแล้วกันว่าชุดที่เปิ้ลใส่เนี่ย
จะเห็นจะเป็นชุดดาราที่คุณเปิ้ลใส่
จะ เป็นตอนที่ตื่นเต้นที่สุดนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเปิ้ลจะได้ใส่ชุดที่คุณลูฟเตรียมมาให้นะคะ
ใช่ ใช่ครับ
แต่วันนี้มีแขกพิเศษอีกท่านหนึ่งเหมือนกัน คุณเจฟฟรีย์สแลกนะคะ Hello
Hello. Hi Jeffrey Hello darling
very nice to meet you. <laughs> ซึ่งคุณเจฟฟรีย์นี่ต้องบอกว่าเป็น costume designer ที่เก่งมากอีกท่านหนึ่ง ไม่ธรรมดานะคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
วันนี้มาช่วยคุณลูฟเป็นเพื่อนสนิทด้วย
ใช่เพื่อนสนิทใช่ครับ
ค่ะ
Let's have a kiki. I wanna have a kiki. Lock the doors. Tight. Let's have a kiki. Mother. I'm gonna let you.
What?
จริงๆคุณเปิ้ล
Impossible. Impossible.
จริง
ชุดนี้นะคะ นักแสดงที่ใส่เนี่ยเอว21 แล้วเวลาที่ใส่คอเซ็ตต้องเล็กกว่านั้นอีก
ๆใช่ ใช่
19 นิ้ว
ใช่ ดูนะดูนี่แบบว่า เล็กกว่าหัวผมอีกอะคุณเปิ้ล
บ้ามาก ตายแล้ว ขอกลับบ้านเลยค่ะ เพราะมันเชื่อว่าชุดที่คุณลุฟจะให้เปิ้ลใส่เปิ้ลใส่ไม่ได้แน่ๆ
ได้อยู่คุณเปิ้ลอันนี้เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งน่าจะได้
<laughs> คือ Oh God.
Let's measure you
No,
in front of the whole country.
no, no ขอดีไม่เอา ชาแมวก็ไม่รอดแล้วสิ
Measure
No, no.
Sorry darling คุณเปิ้ลไม่นะเปิ้ล natural waist คุณเปิ้ลเอวเล็กมาก 25 and a half.
ไม่จริง
It's really tiny.
Let's have a kiki. I wanna have a kiki. Lock the doors. Tight. Let's have a kiki.
Mother.
I'm gonna let you have it.
เห็นไหม <laughs>
ช่วยด้วยโดนทำร้ายร่างกายนะคะ
เยอะมากเลยเหรอคุณเปิ้ลหายใจไม่ออกใช่ไหม But she looks fantastic.
No.
<laughs> No, I let go.
Oh God. Oh my God.
She's going to pass out.
จะบอกว่า yes I can pass oh my God ไม่ใช่เรื่องง่ายในการแต่งตัวสมัยวิกตอเรียนแน่ๆขอบอกเลยพระเจ้าช่วย
เปิ้ลไม่หนึ่งนะคุณเปิ้ลไม่หนึ่ง
โอ้ตายตายแล้วนี่คือ
ผมดึง
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ดีขึ้นไหม
อ๋อเดี๋ยวนี้อ๋อชีวิตเพื่อนชั่ว
โอเคนะ ผมจะดึงแล้วนะคุณเปิ้ลจับมือเจฟฟรีย์ไว้เจฟฟรีย์ hold her.
You're never going to have a 20-inch waist.
Jeffrey, hold her please.
Oh God.
Please hold her.
Oh, oh.
No, that's it.
Okay, I think I'm okay with this.
That's fine. โอเคนะ
เปิ้ลสาวสวยมากค่ะ
ใส่แล้วสวยดูเป็น lady เนาะ
เป็นหนังเรื่องไหนคะพี่เปิ้ล
เออ
ชื่อว่า The Making of a Lady นะคะ
อืม
ฉายทางช่อง ITV ที่อังกฤษ
อ๋อ
เป็นหนังที่เป็นหนังพีเรียดนะคะแล้วก็ชุดที่เปิ้ลใส่ก็เป็นชุดที่นักแสดงในนั้นเขาใส่อยู่
ค่ะ คุณลุฟเนี่ยถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของเราได้ไหม
ได้เขาเนี่ย ทำ costume design มาพักหนึ่งแล้วนะคะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาเรียนที่หมอเชียงใหม่เจ้าสาขาสื่อสารมวลชนแล้วเนื่องจากเขาเป็นคนละเอียดแล้วก็เป็นคนที่ขยัน
ค่ะ เออ อืม
เขาก็เลยไปฝึกงานทางด้านสื่อสารมวลชนที่ฝรั่งเศสด้วยตอนนั้นยังไม่ทำเรื่องเสื้อผ้าด้วยซ้ำแต่คือมีเพื่อนทำอ่ะ
อืม
ก็เลยอยากจะทำบ้าง นะคะก็เลยเป็นก็บอกว่าเป็นแรงบันดาลใจที่อยากจะทำตรงนี้มาก็เลยไปฝึกงานที่ Royal Opera House ที่ลอนดอน
อืม
แล้วก็ที่ BBC ที่ลอนดอนเหมือนกัน
อืม
นะคะคือเป็นว่าการที่เขาได้ไปฝึกงานได้ไปเจอเพื่อนๆเจอหลายคนเนี่ยมันก็เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็จับทางถูกว่าอยากจะทำตรงนี้
อืม อืม
แล้วคุณลุฟก็บอกเปิ้ลอย่างหนึ่งว่า คุณเปิ้ลถ้าคุณเปิ้ลจะทำนะ ทำไปเลยฝันให้มันไกลแล้วไปให้มันถึง อย่าไปกลัวว่าฉันจะทำไม่ได้เพราะถ้าเกิดคุณไม่ลองคุณไม่รู้ถ้าที่มันถามบอกว่าคุณลูกเป็นคนไทยคนเดียวหรือเปล่าเพราะเป็นคนไทยคนเดียว ที่ได้ไปทำหนัง คือคนเอเชียก็อาจจะมีแต่ตอนนี้มีคนไทยคนเดียวคือเขา
อืม
ที่ได้ทำ
อยู่ที่อังกฤษใช่ไหม
ที่อยู่ที่อังกฤษนะคะ ซึ่งทั้งทางในทำค่ายฮอลลีวูดด้วย แล้วก็หนังในอังกฤษด้วย ซึ่งหนังล่าสุดคือหนังที่แบรดพิตเล่น ชื่อว่า World War Z นะคะ
เวอร์วาซี
ค่ะ
ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยคุณลูฟก็ไปทำ costume เหมือนกัน คือหนังเรื่องนี้เป็นหนังไม่ใช่หนังพีเรียดเขาทำได้หลายอย่าง เขาจะขยันแล้วก็ทำการบ้านเยอะมาก อย่างหนังเรื่อง The Duchess เนี่ยที่ออกที่ช่อง
อืม
BBC แล้วก็เป็นของ Paramount Picture เนี่ยนะคะ เขาจะทำการบ้าน ตั้งแต่คือเขาจะรู้เลยว่าเป็นหนังพีเรียดที่ช่วงไหน
อืม
และคนสมัยนั้นแต่งตัวยังไง
ต้องศึกษา
มากๆ
ต้องศึกษามาก
การทำ research สำคัญมาก บ้านเขาเนี่ยมีหนังสือเยอะมาก เขาต้องดูตั้งแต่หัวจรดเท้า มันต้องเป๊ะทุกอย่าง อย่างแว่นที่เขาใช้แบบใส่สมัยก่อนเนี่ย เขาจะต้องหาให้เป๊ะจากหนังสือที่เขาทำ research นะ ถ้าหาไม่ได้เขาต้องทำขึ้นมา
อืม
คืออะไรเป็นที่เป็นจุดเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยเขาไม่พลาดแม้แต่นิดเดียวเลย แล้วก็ถามเขาอีกอย่างหนึ่งคือว่า มีหนังเรื่องไหนที่เป็นความภาคภูมิใจบ้าง อันนี้ก็จริงๆเขาทำหลายเรื่องอะนะคะ เขาก็บอกว่ามี House of Saddam
อืม
เนื่องจากได้เข้าชิงรางวัล Emmy Award นะคะ แล้วก็มีเรื่อง The Impossible ไม่รู้ดูกันหรือเปล่า
นี่เป็นหนังที่ดีมากเลยนะคะ
ใช่เกี่ยวกับสึนามินะคะ
โอ้ใช่
ของเมืองไทยนั่นเอง เขาก็มาทำด้วยเหมือนกัน นี่ตอนนี้เขากำลังจะไปเรียนปริญญาโทต่อละ ไม่ใช่ว่าแค่แบบว่าแค่นี้จบแล้ว เขาจะไปเรียนที่ Royal College of Art นะคะที่ลอนดอน
อืมโหวันนี้เราเจอคนเก่งๆหลายคนเลย
สัปดาห์หน้าจะมีอะไรห้ามพลาดค่ะแต่ว่าคืนนี้ค่ะ สาวๆคะหนุ่มๆก็ได้เผื่อจะซื้อเครื่องประดับฝากสาวมาดูกันว่าเลือกยังไงให้ถูกโฉลกกับเราสักครู่ค่ะ
อืม อืม
ก็จงพราวพราวพราว